สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า เสียงชัดป่ะค่ะ เสียงโอเคป่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเก็บวาราบิกัน ดูต้นวาราบิซะก่อน หรือเฟิร์นสามง่ามแล้วจ้ะจ้าจะประมาณนี้ ไม่ขึ้นมาโดดๆเดๆเลย หักเปาะๆเลย ต้นเขาจ้าวิขนจ้า ขนสีน้ำตาลอุยๆ แต่ขนเขาจะล่างง่าย ขนล้างง่ายมากค่ะ วาราบิค่ะ เราจะเป็นที่นิยมในทั้งอเมริกาก็กินค่ะ เกาหลี ญี่ปุ่น จีน พี่จีนนี่ค่ะ แต่ว่าต้องทำดีๆจ้ะตัวนี้ วาราบินะคะ นี่ มีสารก่อมะเร็ง แต่ว่าสารตัวนี้เขาสามารถกำจัดออกได้จ้ะ เดี๋ยวแม่ขวัญพาไปเบิ่ง เดี๋ยวแม่ขวัญพาไปดูบนดอนมันแถวนี้ แต่กับกล้อง ครับหนุ่มหล่อกับวาราบิเหมือนกันครับนั่น อันนี้น้องลีโอครับ เต็มเต็มดอนเต็มทุ่งไปหมดเลยค่ะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆ ทั้งเกาหลีทั้งญี่ปุ่นเขาขายกันตามห้าง นั่นก็อีกหนึ่งหล่อครับ พี่แมวเพเล่ครับผม อันนี้ลีโอลีโอกินยาค่ะ ลีโอเป็นวัวมาเรียบร้อย อุ้ยสวัสดีค่ะ คุณอาชิรสิทธิ์สวัสดีจ้า มาครบครับ วันนี้มาครบทีม มาครบทีมครับผม ครบทีม เพเล่ เยอะมากจริงๆจ้ะเขาเขาเป็นเนี่ยค่ะ เฟิร์นสามง่ามเรา หักนี่เป๊าะๆเลย แล้วแบบขึ้นเยอะมาก เยอะแบบ เยอะแบบเยอะสุดๆอ่ะ เยอะไม่บรรยะบรรยังเลยจ้ะ พี่เขาก็จะแบบว่าไปต้มแล้วนะคะ ต้มกำจัดพิษแล้วเขาก็จะไปตากไว้กิน หรือเขาก็จะไปตากเลยก็ได้ ทั้งดอนอ่ะ ทั้งดอนอ่ะ แบบเยอะสุดๆอ่ะ แบบเยอะสุดๆอ่ะ หักที่เพาะๆเลย แบบสวยเลือกได้เลยจ้ะ สวยเลือกได้เลย เสียงโอเคไหมคะ เสียงสวยเลือกได้เลยค่ะตอนวันนี้ งามอีหลี แต่ว่าขนเขาจะเป็นแบบว่าขน แบบ ไอ้ล้างง่ายจ้ะล้างหลุดง่าย เนี่ยโอ้ยย่างไปก็มีแต่มีแต่แนวเดียวเลยค่ะ มีแต่แนวเดียวเลยค่ะ เป็นละห้วยกันไปนะคะเห็นไหมคะ เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลย เดี๋ยวแม่ขวัญพาไปเฮ็ดไปเฮ็ดกินค่ะ คือจังทั้งญี่ปุ่นทั้งนั่นเขาเฮ็ด กินกำจัดพิษมันจ้ะ ว่าจังแถว ทั้งเกาหลีมั้งค่ะที่เขามีขายตามห้าง ไปเยอะมากค่ะ เขาบอก โอ้สิย่างกายก็ยอดอวบอวบค่ะ ช่วงนี้ยอดยอดอวบมาก ยอดอวบมากเบิ่งเบิ่งเบิ่งทั้งนี้ <coughs> ว้าวผู้เจ้าเบิ่ง ยอดยอดตรงนี้ทั้งขาวทั้งอวบค่ะ ยอดตรงนี้ทั้งขาวทั้งอวบนะคะ ทั้งขาวทั้งอวบพวกนี้ ห้าวานเลยใหญ่มากอ่ะ ใหญ่มากอ่ะ ทั้งขาวทั้งอวบ โอ้ยสุดสุด สุดจริงๆ ใหญ่จริงๆใหญ่คักใหญ่แน่ก็แถวนี้ ขาวด้วยอวบด้วยโอ้ สุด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  เดี๋ยว เอา จะทายเบิ่งอย่างละแม่ขวัญก็ได้ กล้องเอ้ย ขากล้องก็บ่เสถียรนะคะเดี๋ยวนี้ ขากล้องไม่ค่อยเสถียรเลยนี่ เนี่ย แบบเยอะมากๆอ่ะเยอะมากๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวแม่ขวัญมาคุยนะ โอ้ทั้งขาวทั้งอวบนี่ไงแม่ นี่ไง เบ้อพี่ ใช่ไหม อวบมากอ่ะอวบสุดๆอ่ะ เฮ้ย โอ้โห อวบสุดๆ ใหญ่มากใหญ่มาก หักนี่โพะโพะเลยค่ะ ขอบอก ยอดเขาจะขาวๆอวบๆค่ะ ยอดแถวนี้ยอดสีสีออกใสออกเขียวกว่าโซนทั้งปุ่นค่ะ แล้วแต่ดินฟ้าอากาศค่ะ แบบเยอะมากอะ เยอะมากชิงๆเยอะมากชิงๆเดี๋ยวมาคุยด้วยนะคะ แป๊บหนึ่งอ๋อแป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะเก็บ แป๊บเดียวหาบแล้ว โอ้โห แถวนี้ขาวอวบมาก แบบสุดๆอ่ะ โอ้โหอวบมาก แบบว่า ขาวอวบมาก อวบมากจริงๆใช่แหละคุณดูคุณดูแบบบ่หวาดบ่ไหวอ่ะ แบบขาวอวบมากอ่ะ ขาวอวบแบบสุดๆเบิ่งดูลำใหญ่ใหญ่โพดโพรค่ะโพดโพรบักโมบักแตงโอ้ยมือเจ้าเบิ่งเออมือเจ้าเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งโพดโพโพดโพคักเนี่ยอันนี้ อันนี้ย้อนแสงหน่อยๆโอ้ค่ะ กากซากเลยเอาเอาอย่าเพิ่มอย่าเกินอย่าเกินเพี่ค่ะ เขียวเขียวอวบอวบทั้งนั้นเลย แบบสุดๆอะ วาราบิของเรา เฟิร์นสามง่ามอวบมากอวบมาก เขาห่มโอ้ยมองเดียวหาบค่ะเบิ่งดูผมโพดโพบักโมบักเตียง สวยด้วยใหญ่ด้วย ใช่หมดเลยค่ะ ทั้งดอนทั้งดอนลำใหญ่ใหญ่เอาอีหยังสันเพเล่แหละนั่นน่ะ เห็นบ่ค่ะกออยู่ทั้งหินนั่น <laughs> รุ่นนี้มีแมวมาง่อยค้อนถาคือกันค่ะง่อยหินถาเน่ลีโอไม่ไป ยุงกับหมาเขา แบบสุดๆใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีใหญ่อีหลีฮักนี่โอ้โห แบบสุดยอดอะดูแบบลำห้าวบาทเนี่ยลำใหญ่จริงๆนะลำใหญ่จริงๆนะ โอ้ย จุ่มนี่ก็พอละค่ะ เฮ้ย พอเพียง กรอบมากด้วยนะคะ กรอบมาก เจ้าล่างขึ้นมาอีก ตุมุติมิ ล่ำบ่ยาวปานใด สุดยอดค่ะ วาราบิของเรานะจ๊ะ ตัวนี้มีสารก่อมะเร็งนะคะ กินสดบ่ได้ค่ะ กินสดบ่ได้ต้องไปเฮ็ดดีๆค่ะ เฮ็ดแบบว่าต้องไปกำจัดสารก่อมะเร็งก่อนนะจ๊ะ ถึงจะกินได้ แต่สารก่อมะเร็งเขาแบบว่า กำจัดด้วยไอ้การต้ม การเฮ็ดสุกอะค่ะ แล้วก็น้ำด่างสิค่ะ เดี๋ยวแม่ขวัญพาไปเฮ็ดกิน แต่วันนี้ก็เก็บกันไปก่อน ลีโอ ลีโอ ครับ อันนี้พี่เปเล่มาด้วยครับวันนี้ มาซุมมาเดิน มาเดิน มาดอน มาดอนใกล้บ้านจ้ะ มาซุมมาเดินมาดอน เก็บมองเดียวนี่สิได้เป็นหาบๆเลยค่ะ แต่ว่าเก็บไปหลายกะ โอ้ ขนาดนี้ก็เยอะแล้วค่ะ ครับ พี่เปเล่เหรอ พี่ล่าเขาขึ้นมาค่ะ ขึ้นกันเป็นกระจุกกระจุกกระจุกกันเสีย ใบแก้เขาค่ะ ใบแก้เขาเริ่มแก่แล้ว ใบเฉียกเฉียกยิกยิก ใบแก่เขา อันนี้ซุปหัวก็ขึ้น วาราบินี่ เบิ่งง่ายอยู่ค่ะ เอาว่าสิบ่เก็บแล้ว โอ๊ตบ่ได้อวบอะไรก็ได้ เพิ่งดู ตะบน อวบมาก อวบมาก แม่ขวัญลกต้มแช่น้ำอันผงฟูแล้ว ไอ้น้ำเขียวออกบ่หลาย น้ำเขียวออกบ่หลาย คือแช่เบกกิ้งโซดาจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเฮ็ดกินจ้ะ เขามีสารก่อมะเร็งแล้วก็ทั้งขมทั้งหืน แต่ว่าถ้าเฮาแช่แช่แล้วมันจะกำจัดความขมแล้วก็ความหืนของของผักออกไปจ้ะ เขาถึงนิยมกินกันมันจะได้รสสัมผัสแบบกรุบกรุบค่ะ เฮาก็กำจัดพิษแล้วเฮาก็ค่อยไปเฮ็ดกับข้าวแต่ว่าบางคนเขาก็ยำเลย โอ้ยอดนี่คืออวบแท้ <laughs> ได้แต่คนเก็บผักเบิ่งดูผู้เจ้าเบิ่งอวบมาก อวบมากเบิ่งดูชุบเนี่ยขึ้นใหญ่แล้วบ่เอาครับ สวยและหยิ่งเว้ยสวย สวยเลือกได้ สวยเลือกได้มื้อนี้เฮางามโพดโพงามโพดโพดู เป็นดอนไปหมดเลยค่ะนี่เป็นดอนหมดเลย มันมีซุ้มใหญ่นำแล้วก็ซุ้มกำลังขึ้นอยู่ตุมุติมิก็จะเยอะเลียวเลียวมานี่แล้วแล้วละเหยร้อยไส้เด้ไส้น่ะเลียวคำคำ นี่ก็อยากใกล้ๆคอกม้านี่จ้ะใกล้ๆแถวบ้านแม่ขวัญเลย ใช่ไหมเคยเละ ท้องฟ้าโปร่งจ้ะมื้อนี้ อุณหภูมิอยู่ที่ แปดองศาค่ะ แต่ว่าก็จะหนาวหนาวหน่อยเลียว คัม คัม ก็จะหนาวหนาวหน่อยค่ะ ที่แปดแปดองศา แต่ว่ามันร่มไง มันจะเฮ็ดให้แบบอากาศเย็นขึ้น หมอก็ตื่นเนี่ยตาลอยๆ อยู่ที่ประมาณเก้าโมงกว่าจ้ะ สวัสดีค่ะคุณโรเจอร์สวัสดีจ้า ซื้ออย่างเนาะคุณโรเจอร์ลืมลืมลืม ใกล้แล้วใกล้ได้เก็บเห็ดแล้วค่ะอากาศดี มาค่ะมาเก็บผักกันค่ะ คุณอชิรสิทธิ์คุณนิพาพรสวัสดีจ้า เอา ไล่สดกับเขาบอกเขาโฆษณา อันนี้ก่อนหลังครับ อันนี้ก่อนหลัง หาวหาวหาว สามหาวสี่หาวแล้ว ลูกไส้ สวัสดีค่ะ คุณชดาวจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะพี่หยันครัวคุณแม่ไทยเลยสวัสดีจ้า คุณน้ำตาล โอ้ ยอดอ่อนมากค่ะโพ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 ะเลยขอบอกค่ะ ยอดอ่อนมาก เก็บเก็บก็ง่ายค่ะ เดินเอิดเติดอยู่แล้วขึ้นพูโวเพเวอยู่ค่ะ เต็มเลย กากสากเลย สวัสดีค่ะ คุณอรุณี โอเค เสียงชัดนะจ๊ะ เอ่อ เห็ดจะมีมอเลนแต่ว่ามันแรงไหม มอเลนมันแรงก็เลยบ่ทันได้แน่ใจอืม นี่ว่า บอกบ่ให้เบิ่งกากสากอีหลี ผัก กากสากอีหลี แล้วก็มีความหนานงหนาแน่นต่างกันค่ะ มาผักผักอย่างเยอะ วันนี้วันนี้มีรูปหล่อมาให้ดูครับ ลีโอไม่ไปเข้ากล้องกับพี่เขาเหรอ สวัสดีค่ะ คุณหญิงนุ้ยจามจุรีค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ คุณ วันทกาปะจ้า แม่นค่ะ ที่คนญี่ปุ่นคุณดาราที่คนญี่ปุ่นเขาไปต้มแล้วไปตากนะคะ สวัสดีค่ะ คุณประจวบไม่เจอนานจ้า ไปแล้วใช่ใช่ไปเลย ใช่ไปเลยก็ยังขังอยู่จ้าแต่ว่าช่วงเช้าแม่ขวัญเอาออกมานำเลยอยากให้ใช่ได้มาทางนอกเนี่ยค่ะ แต่ว่ายามมื้อแลงก็พยายามขังใช่จ้ะ เดี๋ยวไป ก่อการร้ายจ้ะใช่แมวเปเล่ วันนี้วาราบิค่ะ อื มันมันหลายอีหลีพี่ คุณนิพาพรสวัสดีค่ะ คุณหนึ่งนุชสวัสดีจ้าคุณสมบูรณ์ เยอะมากสวัสดีค่ะ น้องน้ำฝนสวัสดีจ้า ไม่เจอนานนะคะ คิดถึงนะคะสวัสดีค่ะ คุณรัตนาพร คุณอรุณี โอเค เสียงชัด เยอะมากอ่อนๆจ้า โอเคค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะเบิ่งดูว่าผักเข้าผักเข้าอ่อนผักเข้าเยอะยอดก็มีแต่ใหญ่ๆบวบๆแต่ว่ามันเข้าก็ตะกร้าแล้วค่ะ ค่ะ ที่เขาเอาไปต้มแล้วก็ไปตากนะจ้าเพื่อกำจัดพิษมันจ้ะกำจัดพิษแล้วก็กำจัดความบ่แซ่บของมันนำสองชายก็แล่นเล่นในป่าค่ะป่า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 แม่ขวัญบ่เป็นตาย้านค่ะอยู่อยู่ตีนบ้านจ้ะอยู่อยู่ตีนหมู่บ้านค่ะป่าอยู่ตีนหมู่บ้านโอ้โหตีนหมู่บ้านขึ้นภูมาเบิ่งดูหมู่เจ้าเบิ่งอวบมากอวบมากอวบมากนั่นน่ะกากซากเลยค่ะ เยอะมากด้วยอวบมาก เยอะมากเดี๋ยวเราไปเบิ่งอย่างอื่นกันค่ะเบิ่ง <laughs> เบิ่งอย่างอื่นไปเบิ่งหยังค่ะโซนเมื่อกี้จะเป็นดอนนี่แหละค่ะ ดอนวาราบิของเราเฮ้ยมื้อนี้แถวนี้ก็แม่นกำลังขึ้น ขึ้นเร็วขึ้นช้าแล้วแต่อากาศแล้วแต่แดดนำจ้ะกะล่ามซะละค่ะ วาราบิกะล่ามหมดค่ะเห็นมาฮอดพี่ยังวะโอ้ยแล้วก็ตัวนี้เป็นพออีกตัวหนึ่งค่ะ ไวโอเลตป่าและดอกม่วงๆค่ะ ไวโอเลตป่า มันก็จะดอกน่ารักน่ารักใบเขามันสิค่ะ ก็กินได้ทั้งต้นทั้งดอกจ้า กินสดกินสุกก็ได้ค่ะ กินเป็นผักเนี่ยแหละค่ะ สวยงามค่ะ เต็มป่าเลยช่วงนี้กำลังบานเต็มป่าค่ะ ไวโอเลตป่า ระวังเนี่ยล่ะลูก เขาขึงสายไฟว่ามันเป็นนั่นสองสองนออยู่หั่นค่ะงอมแงมงอมแงมอยู่แม่ขวัญเห็นหมาว่าหั่นก็เลยบ่ซันพาชายกลับฟืดฟาดฟืดฟาด อากาศยังแบบเป็นลมเย็นๆค่ะ ก็เลยเป็นลมเย็นๆก็เลยแบบเป็นน้ำมูกไหลนั่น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 ไปแล้วกล้องไปแล้วกล้องสวัสดีค่ะ คุณพีเอ็นพรมาจ้ะ อ๋อค่ะ ค่ะมีมันเป็นมีสารก่อมะเร็งจ้ะแต่ตัวนี้เขาสามารถกำจัดได้เขาถึงนิยมกันทั้งอเมริกาทั้ง ญี่ปุ่นเกาหลีค่ะ สวัสดีค่ะคุณบิม เค บี เอส สวัสดีจ้า เป็นวาราบินะคะวันนี้ อ่าค่ะเราต้องต้มแล้วก็แช่ดีๆเลยค่ะแม่ขวัญแช่ส่วนมากแม่ขวัญจะแช่ข้ามคืนเลยหรืออย่างน้อยก็คือน้ำเดือดๆใส่เบกกิ้งโซดาเดี๋ยวพาไปเฮ็ดค่ะเบกกิ้งโซดาลงไปแล้วก็แช่ผักข้ามคืนหรือประมาณแปดชั่วโมงค่ะ กำจัดสารพิษเขาค่ะตัวนี้มีสารก่อมะเร็ง ทางอเมริกาเขาเขาศึกษาไปแล้วค่ะถ้ากัดหลายทางแล้วสวัสดีค่ะคุณนพวรรณสวัสดีจ้า วันนี้เป็น วาราบินะจ๊ะ ยอดอวบมากสวัสดีค่ะคุณสุภาพรสวัสดีจ้า ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ขวัญพาไปเฮ็ดกินค่ะต้อง เขาต้องกำจัดพิษก่อนนะจ๊ะที่เขาทั้งจีนทั้งเกาหลีญี่ปุ่นเขาไปตากทั้งอเมริกาก็กินค่ะ ก็เอาไป ก็เขาเอาไปต้มแล้วก็ไปตากแล้วก็เก็บไว้กินโดนๆค่ะ แล้วเวลาสิกินอีกเทื่อเขาก็เอากลับมาต้มอีกเทื่อนึงจ้ะแต่นี่เป็นวาราบิ เฟิร์นสามง่ามเรานะจ๊ะ สวัสดีค่ะคุณพิไลวรรณสวัสดีจ้า กินสดไม่ได้นะคะ มีสารพิษแน่นอน โอเคค่ะมื้อนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวพาเด็กๆกลับบ้านแล้ว <laughs> ค่ะคุณสุภาพรมื้อนี้มื้อนี้มาเว้นมื้อนี้มาเว้นเนี่ยมีคนบอกมาดึก บางมื้อมาดึกบางมื้อก็ บางมื้อเลิกงานมาจังซี่ก็แม่แม่ขวัญ ตั้งแต่เฮ็ดงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์มานี่ก็ บ่บ่ค่อยได้ว่างปานใดจ้ะแต่ว่าก็วันว่างเยอะอยู่เดี๋ยวจะหาเวลาเฮ็ดคลิปลงซุมื้อเลยพยายามค่ะโอเคค่ะขอบคุณหลายๆสุผู้สุคนค่ะจั่งใดก็ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองค่ะ กินข้าวแซ่บนอนหลับค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะอ๋อทางอิตาลีบ่ค่ะหลายคือกันมั้งค่ะทางอิตาลี ค่ะร่ำๆรวยๆกันสุผู้สุคนนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้า ดูแลตัวเองนะจ้าบ๊ายบาย เอา สองหนุ่มมาแล้วบ่บ๊ายบายเลยนะฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะไรล่ะแม่ สวัสดีค่ะคุณดวงเนตรโอ้ยเกือบบ่ทันปิดไปแล้ว อย่าแล่นเข้ามาใกล้แม่อะไรทายบ่ได้หมาแมวเอ้ย ดมอะไรเลี้ยวดมหยัง ครับผมมาทางบ้านค่ะวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะคุณรัตดาวันคน บ๊ายบายไปแล้วค่ะโอเคค่ะโชคดีสุขสุขคนจ้าลำลำเรื่อยๆเด้อ <laughs> มาค่ะมาคุณสุภาพร สวัสดีค่ะคุณทัศนี ครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย